ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ที่หายไปนานไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็แค่ เอาไม่รู้ว่าจะทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็วันนี้ รู้สึกว่า สงสัยว่าคนจะ เดี๋ยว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 เอามาใหม่ คิดว่าคนน่าจะสงสัยเยอะว่าอ่า อ่าวิธีตั้งค่า Screen Recorder Pro เนี่ย SCR Pro เนี่ย อ่าตั้งค่ายังไงนะฮะเห็นคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าเอาทำไมอัดเกมลื่นจัง ถ้าเกิดอยากรู้ว่าอัดผมอัดได้ลื่นแค่ไหนก็ลองเข้าไปดูใน channel ผมนะครับ ก็วันนี้เลยจะมาสอนตั้งค่านะฮะ <coughs> ก็อันแรกนะครับ encoder อันนี้ผมตั้งเป็น เอช สองหกสี่ นะครับ อันนี้ การตั้งค่าเนี่ยที่ผมจะสอนเนี่ยมันแล้วแต่เครื่องด้วยนะว่าถ้าเกิดเครื่อง แรงกว่าก็อาจจะอัดได้ลื่นกว่าผม ถ้าเกิดเครื่องช้ากว่าก็อาจจะอัดได้แหลกกว่านะฮะอย่ามาโวยวายกันนะ อันนี้ผมว่า ผมลองทำดูผมว่านี่ดีสุดแล้วนะ ก็อันต่อไปนะครับ resolution อันนี้ก็ หนึ่งศูนย์แปด หนึ่ง หนึ่งศูนย์แปดศูนย์คูณหกศูนย์แปด นะครับ แล้วก็ image transform transformation อันนี้ผมปรับเป็น จี พี ยู นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะ ระหว่าง สาม อันนี้อ่าลองไปลองไปเล่นๆดูแล้วกันนะครับ อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดไม่รู้นะฮะก็อันนี้ต้องรูทเครื่องนะครับ ในการจะอัดหน้าจอแบบนี้ แล้วก็ bit rate นะครับ หรือ bit rate อะไรก็แล้วแต่อ่านไม่รู้ว่าอ่านอะไร ก็อันนี้ ปรับเป็น ห้า เอ็ม เอ็ม บี พี เอส นะครับ frame rate อันนี้ปรับเป็น maximum นะครับ ก็คือสูงสุดแล้ว frame rate สูงสุด vertical frame อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันทำอะไรแต่ผมไม่ติ๊กนะครับ ก็ source อันนี้ปรับเป็น mute หรือ microphone internal ก็ได้นะครับ mute ก็คือแบบว่าเวลาคลิปออกมานี่จะไม่มีเสียงอะไรเลย microphone ก็คือเวลาที่คุณจะคุยแบบนี้นะฮะ ก็อย่างที่ผมทำอยู่ ก็คือการเลือกไมโครโฟนไปหรือว่า internal นะครับ ก็จะ มีแต่อัดอัดออกมาเวลาอัดออกมาจะมีแต่เสียงที่แบบว่ามีในโทรศัพท์อะสมมุติเราเล่นเกมแล้วเกมมันมีเสียงใช่ไหมมันก็จะมีแต่เสียงเกม แล้วเวลาคนคนข้างนอกเนี่ยพูดอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่อัดเสียงคนพูดเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเคยลองผมเท่าที่ผมรู้มานะ ผมไม่รู้ว่าเครื่องอื่นใช้ได้เปล่านะ เท่าที่ผมรู้มา อ่าถ้าจะปรับเป็น internal เนี่ยจะต้องมี Android สี่จุดสี่ ขึ้นไปนะครับเพราะเมื่อก่อนผมใช้ สี่จุดสาม แล้วพอพอ พอใช้ internal แล้วมันเด้งนะครับ อันนี้ sampling rate อันนี้ผมปรับเป็น สี่สิบแปด เค เอช แซด นะครับ อันนี้ก็ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ ผมชอบอันนี้ที่สุดก็คืออย่างที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ hide notification icon ก็คือถ้าเกิดเราติ๊กอันนี้มันก็จะแบบว่าไอสี่เหลี่ยมเนี่ยที่มันเขียนที่เห็นเนี่ยที่มันเขียนว่า recording นะครับ ก็ก็จะหายไปนะครับ มันก็จะไม่ขึ้น show touches อันนี้ก็คือเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดผมไม่ติ๊กอันนั้น เวลาผมแตะหน้าจอมันก็จะไม่มีอะไรขึ้น แต่เวลาผมติ๊กพอ พอเวลาอย่างเงี้ย พอเวลาผมขยับพอพอพอผมขยับนิ้วบนหน้าจอมันก็จะมีสีขาวๆตามนะฮะ เอ่อแล้วก็ output directory อันนี้เลือกเอานะครับ ว่าจะเก็บไฟล์ไว้ที่ไหน ของผมอันนี้มันตั้งมาอัตโนมัตินะครับ ก็คืออในตัวเครื่องใน folder screen recorder นะครับ แล้วก็ stop on screen off ก็คือเวลาเราเวลาเราล็อกหน้าจอนะครับ มันก็จะหยุดอัดนะครับ อันนี้ผมใช้นะครับ แล้วก็ inverted color fix อันนี้ผมไม่ใช้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันมันทำอะไร ก็ลองลองลองเล่นดูแล้วกันนะฮะ ก็เอ่อจะบอกว่าอะไรกันเอ่อแค่นั้นนะนะ ก็ไม่มีอะไรละอ๋อเออใช่ แล้วก็สำหรับเวอร์ชันที่แตกต่างไปนะครับ อันนี้บอกตามตรงเลยว่าผมไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้มันมีเวอร์ชันเสียตังค์ด้วยนะครับ เอ้ย มันมีเวอร์ชันฟรีแบบว่า demo นะครับ แต่ว่าจะอัดอัดได้แบบว่าไม่กี่กี่นาทีก็ไม่รู้สองนาทีมั้งหรือหนึ่งนาทีนี่แหละ อันนี้ผมโหลดอ่าแบบผมโหลดฟรีๆมาจากเน็ตนะครับ ก็ใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็ลองหาเอานะครับ ผมสอนโหลดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวโดนเขาฟ้องนะครับว่าเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย ก็แค่นี้นะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าเวอร์ชันใหม่ออกมานี่มันจะแบบว่ามันจะมีอะไรฟีเจอร์ใหม่มาหรือเปล่า ก็ลองลองเล่นดูนะครับ ก็อันนี้ผมก็ปรับแบบนี้มันลื่นที่สุดแล้ว ก็ยังไงก็ลองปรับให้ใกล้เคียงที่สุดละกันเนาะ งั้นก็แค่นี้นะครับ วันนี้อยากให้สอนอะไรก็บอกไว้นะครับ ช่วงนี้รู้สึกแล้วบอกว่าบอกว่าว่างๆแล้วนะ ก็แบบอ่าอยากอยากให้สอนอะไรก็เดี๋ยวสอนให้นะครับ งั้นวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ